ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาได้เกิดเหตุยิงกันตายในพื้นที่หมู่ 3 ตำบลทุ่งหวังอำเภอเมืองสงขลาซึ่งเปิดเป็นร้านรับซื้อของเก่าชื่อทุ่งหวังค้าของเก่าหลังจากที่ตำรวจทั้งฝ่ายสืบสวนสอบสวนสภ.เมืองสงขลาลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุพร้อมหน่วยกู้ภัยสว่างร่วมใจเมืองสงขลาและก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะครับพบร่างนางอรุศรีอายุ 52 ปีเจ้าของร้านรับซื้อของเก่าถูกยิงเสียชีวิตอยู่ภายในร้านโดยถูกยิงด้วยอาวุธปืน 9 มม. เข้าที่ท้ายทอย 1 นัดและก็พบปลอกกระสุนปืน 9 มม. 1 ปลอกนะครับตกอยู่ใกล้กับร่างของผู้ตายส่วนผู้ก่อเหตุทราบว่าเป็นเพื่อนบ้านกันอายุ 33 ปีซึ่งมีบ้านพักอยู่ตรงข้ามกับร้านรับซื้อของเก่าเจ้าหน้าที่ตามไปจับได้ที่โรงพยาบาลสงขลาตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนว่าไปยิงป้าเขาทำไมเท่าที่ตำรวจถามดูป้าแกก็ไม่ได้ไปมีเรื่องอะไรกับคนยิงหรอกครับไม่รู้ยังไงครับเครียดหรือโกรธอะไรอันนี้ยังไม่ทราบนะครับโดยก่อนเกิดเหตุทราบว่าเมื่อช่วงเช้าป้าแกก็นำสตอไปให้แม่ของคนยิงนะครับซึ่งบ้านอยู่ตรงกันข้ามแต่ว่าไม่มีใครอยู่จึงแขวนสตอเอาไว้พอตกเย็นนายพงศักดิ์คนยิงครับได้เดินมาหาป้าแกครับที่ร้านรับซื้อของเก่าและถามว่าไปที่บ้านทำไมไม่ทันได้ตอบก็ชักอาวุธปืนออกมายิงใส่ทันทีจากด้านหลังหนึ่งนัดเข้าท้ายทอยเสียชีวิตคาที่ครับและเจ้าหน้าที่ยังได้ข้อมูลอีกว่านะครับเมื่อคืนที่ผ่านมา ผู้ก่อเหตุยังได้ใช้อาวุธปืนยิงพ่อแท้ๆของตัวเอง3นัดนะครับแต่ว่าไม่โดนรอดไปได้ครับหนักเลยครับแบบนี้หนักแล้วยิงทั้งพ่อยิงทั้งเพื่อนบ้านอันตรายครับแบบนี้อันตรายดีที่ตำรวจตามจับได้นะครับไม่งั้นไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นอีกจะด้วยเรื่องอะไรก็แล้วแต่จะมาจากความเครียดช็อตหรือมีอะไรเก็บกดในใจปล่อยไว้ไม่ได้ครับแบบนี้ครับต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุด